เนาะค่ะว่าซ่านนะคะ
นี่มาดูลุง
อย่าใส่ใจพวกมันเจ้านะคะ พวกเปรตมันมาขอส่วนบุญเจ้า
ทำเป็นที่นั่งนะครับ
เอาของข่อยข้างแล้วพี่จันหอม
นะคะ ฮะ
ภาพข่อยข้าง
ข้างที่ไหนนี่เหรอไปนี่เหรอ
นี่ ค้างค้างเห็นไหมนี่
ตัวไปจิ้มอย่างแฮมมายุ่งประเทศไทย
หม้อหู้
ทำเป็นเหมือนกระถางดอกไม้
ประเทศน้องดานี่นะ
หม้อหู้ว่ามันเป็นอย่างคือข้าง
นะครับ
ไปข้างอย่างลุงทำงานจะกาตัวลงเนี่ยก่อนก็ได้ลูกตัวไปจิ้มใส่ไหนมันทำมะ
คุณกัน
เยยเนอะ
ไม่ได้
จะ
น้องดา
จิ้มแล้ว
มนนะครับ
นี่นะ
มันข้างเองมันได้
ให้หัวใจพลังบวกมา3ดวงครับ
อ่ะลงก่อนนะลงก็ลงมันได้แล้วนะ
สวัสดีครับผม TC Channel นะครับ
บักข้างนะลูกลุงนะกับลุงเนี่ยการหั่นจะกา
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ
อ๋อมันค้าง
มันข้างกับมันยังไหลอยู่นี่ยังไหลอยู่
อ่า
คุณวันชัยนะครับ
ตัวไปจิ้มใส่หยัง
ให้หัวใจ
ตัวลงก่อนเร็ว
สงสัยเน็ตค้างแหละ
ให้ต้นไม้มานะครับ คุณวันชัยก็ให้ผลไม้มาด้วยนะครับคุณเล้าคำก็
น้องดานะจิ้มไปเลยนะแอดบุ๊กมาดามมีไหนหมดแล้วพวกเพื่อนน่ะ
ให้ดอกไม้แล้วก็ ให้กำลังใจสู้ๆมานะครับขอบคุณครับคุณเล้าคำก็
พวกเพื่อนไปไหนหมดแล้วพวกคุณเพื่อนค่ะ
ส่งสติกเกอร์สู้ๆมานะครับ
ขออภัยนะคะโอ้
ดานะคะค่ะ
ขอบคุณครับ
ชื่ออะไรอย่างก็จะได้ค่ะ
คุณมานิกานะครับ
ดามันเลยเปื่อนจันหอมเกิด07แม่นบอกค่ะใจเจ้านะคะเนาะ07ปีมะโรงวันอังคารนะคะอายุเท่ากันมันก็ค่ะ
โอ้ยเนาะ
อายุเท่ากันแล้วก็ยินดีได้รู้จักเปื่อนเด้อนะคะ ค่ะคุณค่ะค่ะขอบคุณเจ้านะคะ ค่ะค่ะขอบคุณเจ้าค่ะมาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณเจ้าแม่จันหอมเจ้านะคะ คนวันอังคารนะคะเนาะเจ้าดันเจ้าขอบคุณเจ้าคุณสายันนะคะ
ปูเนาะหน้าบ้านประตูเลย
ค่ะ ค่ะได้
แต่ไปไทยมากมันก็
ค่ะคุณ
ตายเท่านั้นเนาะ
เตเตนะคะชาแนลลืมไปมุงหลังคาให้กันจ้าจ้าเนาะ
หลังบ้านปูหน้าบ้านปู แต่ไปแตนบ้าน
ค่ะ
คุณมณิกานะครับส่งสติกเกอร์เยี่ยมๆมานะครับขอบคุณครับ
ค่ะคุณ 2499เด้อค่ะ อาจารย์หอมเกิด07 แก่กว่า
คุณดอกไม้ต้องปลูกลงดินเลยเพราะเดี๋ยวมันตาย
สหายจำลองไปปีนึงนะคะค่ะค่ะขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้านะคะเนาะ
ครับผม คุณนิดหน่อยนะครับส่งหัวใจมานะครับขอบคุณครับ
ค่ะเพราะมันทำมามันแบบมาทำมาหากินนะเจ้าเป็ดนะคะมันเลยมานักนะคะเนาะ
คุณรัตนานะครับ สวัสดีครับกดไลค์ให้แล้วนะดอกไม้สวยครับทุกคนให้กันรัก
เพราะมันทำมาหากินค่ะ
ให้กันรัก
เอ็งเจอสาย
อย่าบอกวัน
นะครับ
คนหมุนติ้วติ้วเลยแล้ว
เกิดไข่นะคะอ๋อขอบคุณเจ้า
คุณลิงลีนะครับ
สวัสดีอีกรอบค่ะ
ขอบคุณเจ้านะคะ ขอบคุณเจ้า
จุ่มน้ำพร้อม
ส่ง
ค่ะค่ะคุณ
สติกเกอร์
สวัสดีอีกรอบ
แม่พี่จันหอมฝากฝีมือแม่ดาดด้วยว่ะ
เยี่ยมๆสู้ๆมานะครับขอบคุณครับ
อ่าโอ้ย
คุณลิงลีนะครับส่งหัวใจพลัง
นะ
ไม่รู้ไปโดนอะไรขึ้นใหม่
บวกมา 3ดวงครับขอบคุณครับ
ค่ะคนพะเยาเจ้าขอบคุณเจ้านะคะค่ะน้องดามันจิ้มไปมัน
โอ
แกไปจิ้ม้ถูกใจ
ยไม่รู้จิ้มอะไรไปหมด
แกไปจิ้มใส่อย่างมะฮู้เปิ้นเห็นว่านั่นจิ้มก็เลยแบบฮู้นะคะว่าตัวเก่าก็โดนเหมือนกันทำตัวเองเหมือนกันขอบคุณเด้อเจ้าขอบคุณเด้อเจ้านะคะค่ะค่ะขอบคุณเจ้า
เวลาเราเวลาอันนี้น่ะ
ค่ะอันอย่างก้าค่ะค่ะ
เวลาอย่างก่อนเวลาเฮาอัน
กดติดตามให้แล้วเด้อขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้านะคะมาดูลุงทำงานด้วยค่ะ ค่ะ แอนหอมอยู่บ้านเจ้าให้แอนหอมดาเจ็บจะตายอยู่บ้านนะดาเสียงดังนะคะแอนหอมถึงเวลาก็ไล่สดค่ะแอนหอมถึงไปไล่ที่ห้องใต้ล่างบ้านนะคะ แอนหอมดาเจ็บนะ
เอา
ตกใจ
ไปชาร์จแบตก่อนเดี๋ยวค่อยมา
แม่จำ
เอาโทรศัพท์ไปไว้ก่อน
แม่ดาจ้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 าแม่ดานะคะเป็นน้องพี่หอมไงพี่หอมค่ะตู โอสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าค่ะ
คุณเหมียวจ๋านะครับให้หัวใจพลังบวกมา3ดวงครับขอบคุณครับ
ขึ้นใหม่แกขึ้นใหม่แล้วค่ะคุณบุญญาภาจ้าแม่ดาขึ้นใหม่แล้วเจ้าค่ะ
ขึ้นใหม่ค่ะขึ้นใหม่ค่ะ
ฉาบธรรมดาบอลบ่ลุง
จ้า
เมื่อกี้มันค้างนะคะ
ฉาบธรรมดาก็เอานี่แล้วฟองน้ำรูดหมดแล้ว
คุณประพันธ์นะเจ้าค่ะ ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้านะคะเนาะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
ขึ้นใหม่นะคะ
ขอให้พี่จันหอมปีมือ
เพราะว่า
ค่ะตลอดนะเจ้าสอนนางตลอดนะคะเดี๋ยวจะถอนแม่ถินแหมนะเจ้าเนาะเดี๋ยวจะบอกแม่ถินแหม อันนี้กับจ่างหูจากคนอื่นนะเจ้านะก็ถามเปิ่นนะเจ้านะคะเป็น YouTube ก็มันจะหูเหมือนกันนะคะ เลยถามคนอื่นนะเจ้า
ค้างไปหมดแล้วค่ะ
บางตัวบาง ตามน้ำ
ขึ้นใหม่นะคะ
ถามคน
ขึ้นใหม่ค่ะขึ้นใหม่นะคะ FC ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เมื่อกี้ภาพมันค้างแล้วแก้ไขไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้องลง
เอามือไปบอกอันไหนหู้ค่ะ
ขึ้นใหม่ ไม่รู้ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า
หรือเป็นที่โทรศัพท์ก็ไม่รู้เนาะ
ค่ะคุณน้องเดียนะคะสวัสดีเจ้านะคะ
หรือว่าเป็นที่เน็ตหรือเปล่า
อันน่าจะ
เน็ตหมุน
เน็ตหมุนค่ะ
น่าจะเน็ตหมุน
เน็ตที่บ้านคุณลุงนี่เมื่อก่อนแจ้งได้จันหอมบัดเดียวนี้ดีขึ้นมาแล้วเขาแปลกเหมือนกันนะ
สวัสดีนะคะหนึ่งท่านนะคะ
ค่ะ
กลับเข้ามาใหม่นะคะ
ถามลูกเบานะคะลูกเบาขับวะนะ
เอาปั้นไหม
เอาไปไหนมันแห่งนอก
ว้าวผมไปปั้นได้ไหลสดเจ้าหมดไหม
มันคือรุ่นออกเป็นแว่นแล้วนะวะแม่น
คะ
ฝีมือ่ฝีอ่ะ
เจ้าค่ะคิดค่ะเจ้าคิดดีทำดี
มีทักษะการปั้นอยู่มันวะ
ค่ะคิดดีทำดีชีวิตก็มีแต่สิ่งดีๆใจ
สายปวนขึ้นมาถึงปั้นจนหัวหมุนขึ้นมา
แม่นแล้วจุ่มน้ำอย่างเดียวเลย
เจ้าค่ะขอบคุณสายันนะเจ้า
จุ่มน้ำเลยนะ
ค่ะ
เอาขากล้องได้จุ่ม
งอขาจุ่ม
มันจะตอน
บอกว่าจะคิดให้ไปยี่อย่างเนาะ คิดให้กับ
อ่ะบ่าวต้นก็มา
ตกใจหมดเลย
ใครอะ
สวัสดีค่ะทั้งห้าท่าน
เป่าต้น
โอเบาต้น
นะคะ
เอาต้นเขาเจ้าคือไปแจ้งความ
เขาน้องดีซีค่ะ
แม่ดาต้อง
อัน นั่นแล้ว
เข้ามาอย่าง
เขาเจ้าไปหาตามหาอยู่ตามวัดเหรอดิ
คุณวิภาวีให้หัวใจ
<laughs>
เอาล่ะ
พลังบวกมา
กราบขอโทษ
บ่ทาง
สาม
ขออภัยนะคะ
สาราซีบ่
ดวงนะครับขอบคุณ
เมื่อตะกี้
ว่าง
ครับคุณพิสมัย
นี้ค่ะ
สาราซีบ่ว่าง
ให้หัวใจพลังบวกมา3 ดวงครับขอบคุณครับ
อันพอดีไปกินข้าวร้านปลาซ้อปลาซ้อบอกว่าบ่าว
ภาพมันไม่รู้มันเป็นไร
ป้าสอนบอกเป็น
ต้น
นะคะ
กำลังใจ
มา
แม่ดา
ให้เด้
จากบ้าน 3
ก็เลยต้องลง
อแอดต่อครับผมขอบคุณครับ
มื้อแล้วบ่สั่นว่า
หาทางออก
บ่เข้าเพื่อน
เขาเจ้าไปน้ำหาตามสถานีตำรวจเนี่ยตามหาตามวัดเนี่ย
ไม่ได้นะคะก็เลยต้องลงขึ้นใหม่นะคะ
อาชีพว่า
สิแหล้ว
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ
อย่างนะคะ เอ็ดกำลังว่าอย่าง เบาต้นนะคะ สงสัยแม่แอลมาตลอด ทางนะคะ
TC Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ